น้ำลมลงแล้วพี่น้อง ใส่กับดักเมื่อวานนี่ครับบ่ได้มายามฝนตก กับดักก็ใส่ไปตากฝนไป ชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ฝนเพิ่งหยุดเมื่อกี้นี่ครับ อยากสิได้บ่พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังลิ่นๆอยู่เลยครับ กลางห่มมา เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนี่ครับ เพื่อปลามันกระโดด กับดักก็ใส่แค่สองหลังครับไม่ได้ใส่หลายดอก มันบ่มีหม้องดัก เออ ชมบรรยากาศพี่น้อง มาฝากครับ อ้าวลมพร้อมบัดนี้หนาว ไปครับไปยามกับดักก่อนหนาว ลูกตาฝนก็สิมาอีก จักสิติดบ่เด้อครับฝนก็ตก ตกยังแห้งเลยเมื่อคืน โอ้เสียงปลาตีเงี้ย อันนี้ปลามันโดดครับ เอาหม่งเก่าๆมาเฮ็ดห้องไว้ หลังแรก พี่น้องเอ้ยโตบักไงเลยครับ โอ้ บักไงเลยพุ่นน่ะ พุ่นครับ มึงกกหาง นิ้วก้อย โอ้นี่ช่องทางมันมาครับ มาแต่ทางมัน เออ พี่น้องเอ้ยหนูไง กับดักฟ้าผ่าครับติดแล้วนี่รอดยาก อีกหลังหนึ่งครับ หลังหนึ่งบ่โดนพี่น้อง โอ้ หลังนี้บ่ติด โอ้หนูมันอาจจะใหญ่แลนมาทางพี่วะเนี่ยครับช่องมัน โอ้หนูมันใหญ่หมองแลน อันนี้น่ะจะเป็นช่องเก่ามันครับ เนี่ยไปโดนกับดักเมื่อใดนั่นนะลั่นบบเลยนะ อ๋อนี่ดักถิ่มไม่นี่เลยครับ โอ้ยเสียดายว่าได้ถ่ายตอนมาใส่ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝนมันตกสั่นแล้ว ไปครับมัน เดี๋ยวไปเฮ็ดมก มกหนูใส่ ปีกล้วยใส่หยวกกล้วย อ่ะขอบคุณหลายๆครับ